สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับมาชมวัวครับวัวสายเนื้อสายขุนครับท่านใดที่กำลังหา สายเนื้อสายขุนนะครับ อายุก็2 ขวบกว่าๆนี่นะครับดูครับแข้งขา กระดูกใหญ่ สายขุนงามๆครับ ใครที่กำลังมองหา นี่ครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่52ครับหรือว่า 52,000 บาทครับต่อรองได้นิดหน่อยครับ นี่ครับเป็นเพศผู้ครับ อ้าวท่านใดที่กำลังมองหาครับสวยๆงามๆท้าย สูง 130 บวกนะครับ130 บวกประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์ครับเล่นะครับเป็นเพศผู้ครับเล่ครับ สวยๆงามๆครับดูครับอาจจะติดโคนครับ อาจจะเอา นี่ครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่62ครับ งามๆครับดูครับ แข้งขา หางกกหาง ดูลักษณะการเดินการยืนครับเลือดสูงครับตัวนี้เลือดสูง เลือดประมาณ 70% นะครับตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้62ท่านใดที่กำลังหาวัวเล่เอาไป เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับสวยๆงามๆแต่ก็ ดูหูก็ ขาด ข้างหนึ่ง นี่งามๆครับ ตัวขาว62ตัวแดง52เอา ท่านใดที่สนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับคอมเมนต์ใต้คลิปลงมาครับ ต่อรองกันได้ สนใจจริงครับ เอาไปคูณอีก4 เดือนมีกำไรแน่นอนครับ ขาใหญ่ ดูลิง ท้าย แต่ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้มันน่าขุนนะครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่มาก หนังหนา ใส่น้ำเลี้ยงไปนิดหน่อยรับรองครับ เนี่ยดูครับตัวนี้อนาคต ตัวนี้ก็ทับได้แล้วนะครับแต่ว่าตำหนิที่หูขาดข้างหนึ่งครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับ ดูครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ